โอ้ทุกคน Suzuki Fronx เปิดตัวใหม่ล่าสุดนะฮะราคาถูกกว่าเจ้าตลาดโอ้โหเป็นแสน ถือว่าโหดน่าดูนะฮะทางด้านของ Suzuki Fronx เปิดอย่างเป็นทางการในไทยแล้วนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ย689,000 บาท 680,000นะฮะโอ้โหไม่ข้าม 700,000 ถือว่าราคาดีมากนะครับ ส่วนตัวรองท็อปอยู่ที่ 749,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ 799,000 บาท ราคานี้ตลาดไม่แตกให้มันรู้ไปสิครับ ถามว่าราคาเนี่ยถูกกว่าเจ้าตลาดขนาดไหน ขออนุญาตเปรียบเทียบตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนผมว่าเปรียบเทียบกันแน่นอนกับ Toyota Yaris Cross นะฮะ Toyota Yaris Cross ราคาจะอยู่ที่ 789,000 บาทสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้า Suzuki Fronx เปิดแบบนี้นะ 689,000 บาท นั่นหมายความว่าถูกกว่า Toyota Yaris Cross 100,000โอ้โห ต้องบอกว่าราคาดีแบบสุดๆ จริงๆ นะครับ แต่ว่ารถเป็นรถนำเข้าจากอินโดนีเซียทั้งคันนะ แต่ก็จนแล้วจนรอดนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกันกับรถที่มีอยู่ในตลาด ถ้าเป็นกลุ่มรถญี่ปุ่นนะฮะ Suzuki Fronx ถูกที่สุดเพื่อทำไมครับ ราคาแบบนี้โหดจริงๆ เดี๋ยวไปลองขับก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าราคานี้คุ้มขนาดไหน